ผมก็เคยได้ feedback จากทีมมา ซึ่งทำให้ผมสงสัยเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเขาทำงานสนุกน้อยลงหรือเพราะว่าผมความมั่นใจตก
อือฮึ
เลยอยากรู้ว่าความมั่นใจของผู้นำอะมันส่งผลกับทีมขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ถามตัวเองว่าพอเราความมั่นใจตกคิดว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปกับตัวเราบ้างที่ลูกทีมสัมผัสได้ ตัดสินใจช้าลงไหมเครียดขึ้นไหมไอเดียน้อยลงไหมการสื่อสารในทีมความกระฉับกระเฉงน้อยลงไหมบางทีกลายเป็นว่าเราไม่กล้าตัดสินใจจนงาน delay มากขึ้น ก็อาจจะมีทั้งหมดนี้ส่งผลต่อ environment การทำงานล้วนๆประเด็นคือวันนี้ผู้นำเป็นยังไงทีมจะเป็นอย่างนั้นเคยได้ยินคำนี้ไหมสมมติวันนี้เราแบบมีเรื่องเครียดการสื่อสารมีปัญหา energy เรา down ๆซึมๆคิดว่าน้องในออฟฟิศหรือคนรอบตัวไม่รู้สึกเหรอถ้าเป็นแบบนั้นมันจะสนุกยังไงล่ะ การทำงานสนุกมันไม่ได้จำเป็นจะต้องมานั่งยิงมุกกันนึกออกป่ะแต่มันคือการที่แบบเรามา enjoy ในการทำสิ่งนี้ร่วมกัน เรามาเต็มที่ด้วยกันในการที่เรามารวมทีมและก่อร่างสร้างตัวสร้างสิ่งเนี้ยที่เป็นงานกลุ่มของเราร่วมกันอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มีลูกทีม feedback แบบนั้นยินดีด้วยครับนั่นคือทีมที่จริงใจกับเรา และนั่นคือทีมที่กล้าพูดกับเราตรงๆ เป็นพี่พี่โคตรชอบทีมแบบนี้เลย key คือหาให้เจอจูนตัวเองให้เจอหาที่ปรับตัวเองให้ได้ เมื่อความมั่นใจเรากลับมา แล้วบอกกับทีมว่าเดี๋ยวกลับมาแหละ